Job cast งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
สวัสดีค่ะอันดับแรกให้พี่แนะนำตัวก่อนนะคะ
อ๋อชื่อชูศักดิ์เหรียญทองชื่อเล่นชื่อแทนครับผม
ค่ะคำถามแรกนะคะก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมาก่อนคะ
อ๋อขับรถตู้เย็นในกรุงเทพมหานครครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาทำงานนี้คะ
อ๋ออ่าชีวิตได้หักเหมากับบ้านเกิดก็เลยได้มาทำงานที่นี่
ความปลอดภัยในการทำงานหรือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นมีไหมคะ
มีครับ
คืออะไรบ้างคะ
อ่า
ดูดิ
คือมอเตอร์ไซค์นักศึกษาที่ขับกันไม่ค่อยรู้กฎแล้วก็เร็วเกินแล้วก็หน้าฝนถนนลื่น
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
มุมมองของนักศึกษาที่มีต่ออาชีพของพี่อะค่ะ
อ๋อมุมมองอะเขาก็ชื่นชมนะประมาณเนี้ยครับเพราะว่าเรารับส่งเขา
คิดว่าอาชีพคนขับรถที่ทำอยู่สำคัญอย่างไรต่อนักศึกษาคะ
สำคัญครับเพราะว่ามันเป็นอนาคตของนักศึกษาเลยถ้าไม่ส่งก็ไปไม่ทันสอบบ้างเรียนบ้าง
อย่างเช่นนักศึกษาบางคนเนี่ยไม่มีรถส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
จัดการเวลาอย่างไรคะเมื่อต้องปฏิบัติงาน
ก็มาก่อนเวลาแล้วก็ไปตรงเวลาตามที่รอบวิ่ง
มีมีวันไหนที่แบบว่าเข้างานไม่ทันหรือเปล่าคะหรือว่าจัดการเวลายังไง
ไม่มี
ไม่มีตรงเวลาใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าต้องส่งต่อเวลา
ดีมากค่ะ
คุณค่า
คุณค่าของอาชีพที่อยากให้สังคมรู้
อ๋อมันมีความสำคัญต่อเพื่อนร่วมอาชีพแล้วก็ร่วมอ่าอะไรองค์กร
งานเบื้องหลังที่ถูกมองว่าเล็กน้อยเนี่ยอยากบอกอะไรกับคนที่คิดแบบนี้คะ
อย่าคิดอย่าอ๋ออย่าคิดเยอะเพราะว่ามันก็เป็นลูกโซ่หนึ่งที่ให้มันครบวงจรประมาณนี้
บางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคนขับรถรางเนี่ยเป็นงานที่แบบว่าเล็กน้อยมากเงินเดือนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่คิดยังไงบ้างคะ
อ่า ไม่คิดครับเพราะว่าต่างและต่างอาชีพไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ความพอใจไม่เหมือนกัน
คุณค่าของอาชีพควรวัดจากอะไรคะรายได้ตำแหน่งหน้าที่หรือประโยชน์ที่สร้าง
ว่าอ่าประโยชน์ที่สร้างมากกว่าครับ
ทำไมคะ
ทำประโยชน์ให้กับนักศึกษาได้ไปเรียนทุกวันมากกว่าประมาณนี้
ค่ะ อยากให้แนะนำตัวนะคะ
ที่ชื่อนายสิทธิศักดิ์แสงงามชื่อเล่นชื่อบอยครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่บอยทำงานอะไรมาก่อนคะ
ทำ ทำงานที่ระยองครับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับทำงานโรงงานเกี่ยวกับหัวฉีดรถยนต์โรงงานญี่ปุ่น
งาน
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาทำงานนี้คะ
ก็คือทางบริษัทเขาจ้างออกตอนนั้นมีโควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ก็เลย เพื่อนแนะนำมาสมัครงานที่นี่ครับ
โควิดเป็นเหตุเลยได้ไหม
ได้ครับใช่
ความปลอดภัยในการทำงานหรือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นคะในการขับรถราง
ส่วนมากก็คือน้องๆขี่รถไม่ค่อยระมัดระแวงเท่าไหร่ส่วนมากแล้วก็มีรถก็เยอะ ขับรถในมอ
เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ไหมคะ
ก็มี รถมอเตอร์ไซค์มาชนตูดด้วยอย่างเงี้ยเวลาจอดรถ
เวลารถจอดรถแล้วก็ผ่าน
ใช่เขาขี่รถมาเล่นโทรศัพท์มาด้วย ขี่มาชนอย่างเงี้ย
มุมมองของนักศึกษาที่มีต่ออาชีพ ของพี่อะ
อืม ส่วนมากส่วนมากพี่ไปเขา จะไม่มีใบขับขี่กันนะส่วนมากดูแล้ว ขี่รถก็ไม่ค่อยรู้จักตีไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะตีไฟเลี้ยวขวาเงี้ยไฟเลี้ยวซ้ายก็มี ส่วนมาก
มากใช่ไหม
คิดว่าอาชีพขับรถที่ทำอยู่เนี่ยสำคัญอย่างไรต่อนักศึกษาคะ
ก็ ก็พอช่วยนักศึกษาได้นะ
เรื่องความปลอดภัย
ก็ ช่วยความปลอดภัยด้วย
เอ่อสะดวกสบายด้วยไหม
ใช่
นักศึกษาไม่มีรถอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นักศึกษาส่วนมากเขาจะ คนที่มีไม่มีรถ หัวในส่วนมากจะได้ใช้บริการ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
จัดการเวลาอย่างไรคะเมื่อต้องปฏิบัติงาน
ก็ช่วงนี้ก็คือทุกเจ็ดนาทีออกครั้งหนึ่งแต่มันไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ก็พักกินข้าวก็ต้องขอเวลากินข้าวด้วยไม่เหมือนแต่ก่อน
แบ่งเวลาส่วนตัวการทำงานยังไงคะ
ก็ ก็มันมีวันหยุดอาทิตย์ละครั้งไงก็เลยมีเวลาที่จัดแจงอยู่บ้านด้วย อยู่ด้วย
งานหนักไหมคะ
ก็พอทำได้อยู่นะ
คุณค่าของอาชีพที่อยากให้สังคมรู้คืออะไรคะ
คุณค่าใช่ไหมก็อยากให้ มีรถเพิ่มอะกว่าเดิมอ่ะจะได้ใช้ให้น้องๆเขาแบบ มีรถใช้สะดวกสบายมากกว่านี้มันไม่พอใช้รถแจ๊
เป็นข้อดีสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีรถส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่
งานเบื้องหลังที่ถูกมองว่าเล็กน้อยเนี่ยอยากบอกอะไรคนที่คิดแบบนี้คะ
มันไม่มันก็ มันก็ใหญ่ตัวอยู่นะเพราะว่ามันงานสวัสดิการของนักศึกษาของมหาลัยด้วยไงมหาลัยชั้นนำของภาคอีสานด้วยไง
อาจจะมีคนที่แบบว่าคิดว่างานขับรถของมหาลัยเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่ อาจจะเป็นงานที่คนไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากบอกอะไรกับคนที่แบบว่าเขาไม่รู้จักเลยค่ะแล้วแบบ เขาไม่ได้ สนใจเรื่องแบบ คุณค่าของการขับรถ
อื
ของมหาลัย
ส่วนมากใช่ไหม สำหรับพี่นะว่ามันใหญ่ตัวอยู่นะเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้จักว่างานอย่างนี้มันจะสมัครเข้ามาได้ยังไงยาก มากน้อยเพียงไหน ส่วนมาก
พอกลับไปคำถาม ที่ว่า จุดมุ่งหมายที่มาทำงานนี้เพราะสาเหตุอะไรเหรอครับ
ตัวสาเหตุอะไรใช่ไหม ก็ตอนแรกก็กลับมาอยู่บ้านตกงานก็เลยมาสมัครที่นี่ ว่า ก็เลยใช้ช่วงเวลาที่ ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรก็เลยลองมาสมัครดู
นอกจากคนขับรถรางเนี่ยมีอาชีพเสริมหรือเปล่าคะ
ไม่นะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีนะทำมาขับรถเฉยๆนะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยพอประมาณหรือเปล่าคะหรือว่า
ก็ได้เดือนประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
คุณค่าของอาชีพเนี่ยควรวัดจากอะไรคะรายได้ตำแหน่งหน้าที่หรือประโยชน์ที่สร้างคะ
ก็พอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวไปได้ด้วย
ยังชีพแบบเออ
อย่างชีพตัวเองด้วย ก็ พอได้อยู่นะ
ค่ะ
พอได้ค่าพอได้ค่าส่งเอ่อลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้พ่อแม่ด้วยอย่างนี้
เป็นอาชีพที่สำคัญเลยนะคะ
ใช่
มีอยากฝากข้อคิดอะไรให้กับนิสิตที่แบบไม่รู้ว่า เอ่ออาชีพนี้มันดีหรือ หรือมีคุณค่าในทางไหนบ้าง
มันก็ มันก็ได้ประโยชน์อยู่นะถ้าเหมือนคิดว่ามันดีนะดีก็ได้ประโยชน์น้องเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยว่า แต่ละวันนี้มาทำงานอย่าง ไม่คนที่ไม่มีรถอ่ะส่วนมากเขาจะเดินเนาะใช่ไหมอันนี้เขามีรถก็คือใช้ได้สะดวกสบายฟรีด้วยไง เป็นสวัสดิการของมหาลัยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวนิสิตด้วยใช่ไหม
ปลอดภัยต่อใช่
สำหรับคำถามแรกนะคะอยากให้พี่พันธ์แนะนำตัวเองนะคะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
เอ่อชื่อคำพันธ์ไกรสอนศรีนะครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
อ่า อาชีพ ที่ทำ ก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ขับรถครับ
แต่ก่อนเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
แต่ก่อนก็ ทำงานโรงงานครับ
ทำงานโรงงาน
ที่ที่สมุทรปราการครับ
ค่ะ ลาออกมาใช่ไหมคะ
คือเนื่องจากโรงงานได้ยุบตัวลงก็เลย ต้องกลับมาอยู่บ้าน
นานหรือยังคะในการมาทำการขับรถ
ก็ประมาณ ปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆทำไมถึงเลือกที่จะทำงานนี้แทนงานประจำที่เคยทำมาคะ
คือชอบรักชอบขับรถนะครับ ชอบชอบอาชีพนี้ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่มาให้ทำงานนี้คะ
ก็คือ ตอนนี้ยังไม่มีงานทำเพื่อนก็ชวนมาก็ชอบขับรถอยู่อยู่แล้วก็เลย ก็เลยเข้ามาลองดู
ค่ะ ความปลอดภัยในการทำงานหรือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นมีไหมคะ
ความปลอดภัยก็คือบางทีนักศึกษาก็ ยังไม่มีประสบการณ์ในการขับรถก็ ก็ค่อยๆ ดูแลนะครับดูค่อยๆ ดูแล้วก็ขับอย่างปลอดภัยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุบ้างไหมคะที่ทำมา
ยังยังตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับ
เคยเห็นอุบัติเหตุบ้างไหมคะในการขับรถ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ มุมมองของนักศึกษาที่มีต่ออาชีพ
มุมมองก็ ก็รู้สึกดีนะครับที่เห็นนักศึกษาได้มาเข้ามาเรียนมา จะได้มีอนาคตต่อไปนะครับ
คือนักศึกษาบางคนเนี่ยเขาไม่มีรถส่วนตัวใช่ไหมคะเขาก็ยังต้องพึ่งรถราง
ครับ ครับ
คิดว่าอาชีพคนขับรถที่ทำอยู่เนี่ยสำคัญยังไงต่อนักศึกษาบ้างคะ ยกตัวอย่างได้ค่ะ
ก็ ก็ดีดีดีใจนะครับที่ได้มีมีมีส่วนร่วมมามามาช่วยให้นักศึกษาได้ ได้ไปเรียนอย่างอย่าง อย่างสะดวกสบายนะครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่มีรถก็ไม่มี
ครับ
ก็ต้องระวังเรื่องการขับรถด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บางคนก็อาจจะเพิ่งขับรถเป็นใหม่ๆ เพราะว่ารถมมสเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จัดการเวลายังไงคะเมื่อต้องปฏิบัติงาน คะ
เวลานี่สำคัญมากเลยครับเวลานี่ต้องต้องรีบต้องรีบมาก่อนแล้วก็ ก็มาเอ่อทำตามเวลาที่ตารางที่ลงไว้นะครับ
ปกติเข้างานเวลากี่โมงคะ
ก็มาก่อนเลยครับมาตั้งเจ็ดโมงกว่า
ใช่ค่ะใช่ มีเวลาจัดการเวลาส่วนตัวกับเวลางานยังไงบ้างคะ มันสับกันไหม
ก็แยกออกนะครับคืองานก็คืองานแล้วครับคือส่วนตัวนี่ก็งานงานสำคัญกว่าครับ
วันหยุดนี่เยอะไหมคะ
วันหยุดก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ
คุณค่าของอาชีพที่อยากให้สังคมรู้คืออะไรคะ
คุณค่า อาชีพ คือ ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ได้มามาร่วมมาร่วมช่วยทางมหาลัยและ นักศึกษาให้ให้ได้เรียนมีความรู้นะครับ
คือหมายถึงว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้นักศึกษาสามารถมาเรียนได้สำหรับคนที่ไม่มีรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นอีกคุณค่าของอาชีพนะคะ
ครับ
คำถามต่อไปนะคะ งานเบื้องหลังที่ถูกมองว่าเล็กน้อยเนี่ยอยากบอกอะไรคนที่คิดแบบนี้คะ
อันนี้แล้วแต่ ใครจะคิดว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับผมก็ ดีที่สุดแล้วครับ
ดีที่สุดแล้ว คืองานเราก็มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อนักศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต่อมหาลัยด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ คุณค่าของอาชีพควรวัดจากอะไรคะ รายได้ตำแหน่งหน้าที่หรือประโยชน์ที่สร้างคะ
ก็ ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างแล้วก็เอ่อ เน้นก็ประโยชน์ที่สร้างนะครับก็
เน้นประโยชน์ที่เราทำทั้งให้มหาลัยแล้วก็ทั้งให้น้องๆนักศึกษาที่ยังไม่มีแบบว่ารถส่วนตัวได้ไปเรียนกันใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่พันธ์มากเลยค่ะที่มาให้ความสัมภาษณ์
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ทุกแรงงานไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดล้วนเป็นฟังเฟืองสำคัญของสังคม การทำงานของพวกเขาคือพลังที่เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน เมื่อเราเห็นคุณค่าและให้ความเคารพต่อแรงงานทุกระดับ นั่นไม่เพียงทำให้เกิดความยุติธรรม แต่ยังสร้างสังคมที่เข้มแข็งและก้าวหน้าร่วมกันได้อย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ